สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาเล่น All Star Tower Defense X EP ที่ 22 นะครับซึ่งใน EP นี้นะครับเราก็จะมา Evo เอ้ยไม่ใช่ทำ Ascension 2 ตัวละครกันนะผมซึ่งตัวละครหนึ่งจะเป็นตัวละครอันบาวอีกตัวละครหนึ่งจะเป็นตัวละคร 5 ดาว แต่ว่าเป็น meta นะทุกคนก็คือทรังกับคุโรโร่นั่นเองนะทุกคนก็ <coughs> ทรังก็จะใช้ของประมาณนี้ทุกคน Elimination 500 นะครับ แล้วก็ใช้ดาบมันนะ แล้วก็หมวกนะครับผม แล้วก็ผีส้มนะครับ แล้วก็ผีสายรุ้ง แล้วก็ DNA ครับผมที่ได้มาจาก challenge นั้น แล้วก็อีกตัวนึงก็คือคุโรโร่นั่นเองนะทุกคน ซึ่งต้องใช้ Secret Book นะครับทุกคน ซึ่งหาได้จาก Story Challenge 6 นะทุกคน ผีสายรุ้ง ผีสายไม่ใช่สิ ผี EXP แล้วก็ผีเขียว แล้วก็ผีสายรุ้งนะทุกคน ใช้เงิน 7,500 นะครับ Animation 500 ซึ่งผมสามารถกดรับได้ แต่ว่าเราจะมาเล่นอันนี้ก่อนนะทุกคน ก็กดไปเลยทุกคนกดผิดโอเคกดเริ่มเลยครับผมใช้ตัวละครสีส้มนะ <coughs> โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตัวละครก็ผมลืมเปลี่ยนเซตนะ จริงๆต้องใช้พวกฟรีเลนอะไรมาตกนะ กูลืมเปลี่ยนนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้แม่งโดนตันหมดแล้ว reset ดีกว่าไม่ไหวแล้ว โอเค เราใส่ทีมนี้ครับผมทีมหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวจะวาง ไอ้เหี้ยกดผิดพ่อมึงเถอะน้อง เดี๋ยวเราวาง ซึ่งมันบอลมันค่อนข้างเยอะนะทุกคนสำหรับการลงไอ้เบจีเอ็มใช่นะทรังนะทุกคน ก็ผมจะวางครับผม วาง address ไปอ่ะมีอะไรอีกคูราม่ามันแพ้ธาตุแต่ว่าสามารถใช้ตัดโล่ได้ แล้วก็ S นะทุกคนมึงอย่าหลอนดีเฮ้ย กูนี่แหละอย่าหลอนนี่อย่ากดมั่วตรงนึงยังไม่ได้กดอัพเลย เปลี่ยนเอฟเฟกต์ก่อนเอาอะไรอยู่บนยังวะแล้วกด toggle gate ได้เลยทุกคน แต่เกิดว่าอยากง่ายกว่านี้ก็เอาฟรีเลนมาเล่นนะฟรีเลนกับทรังนะทุกคนแล้วก็เราก็มี ability manager ตรงนี้นะทุกคน ก็กดมันไปนะเอาปิงอันเนี้ยเอา กดให้เป็น คูราม่าแล้วกดให้เป็น Full LE เลยนะทุกคน โอเคเงินกูยังไม่พอเลยแล้วก็ โคคุชิโบก็กดไปเลยนะทุกคน โบงโบงโบงกดเลยกดเลย แม่งปิ่งเฮี้ยมันปิ่งควยอะไรวะน้องเอาจบละ เดี๋ยวผมต้องการอีก2อันนั้นทุกคน ก็เราก็วางเหมือนเดิมนะทุกคน คีรัวเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่เราต้องลำดับความสำคัญของตัวละครนะทุกคน เราควรจะวางพวก damage หลักไว้ก่อนนะ แล้วค่อยวาง damage พวกรองลงมา กูมันปิ่งแน่เลยว่ะเดี๋ยวนะกูรู้สึกว่ามันแปลกนะเนี่ย โอเค มันปิ่งจริงว่ะผมว่า โอ้คิโลกูโดนได้ไป2แล้วยังชิวอยู่ทุกคนมันง่ายนะ โอ้กด กดไปมี skill แล้วกดไป ไอเดมี skill หยุดก็กดหยุดไปฮะ แค่นั้นทุกคนง่ายนิดเดียว <coughs> เดี๋ยวรอบนี้ผม เปลี่ยนนะเอา ทร้งกับฟีเดน All Star เอามาลงนะทุกคนซึ่ง ตอนนี้ผมทำ Ascension ไปแล้วนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะทุกคนแต่ว่า ตัวนี้เป็นบัตรลับจะใช้ลงพวกไทออส3อย่างงี้ไงก็เลยต้อง เอามาทำคลิปนะ โหง่ายว่ะ2ตัวเอาอยู่เหรออุ้ย โดนตันตัวหนึ่ง โดนตันเราขายนะทุกคนไม่งั้นมันทำอะไรไม่ได้นะ เนี่ย แต่ว่ามันมีตัวโล่ไม่ใช่เหรอวะนี่ไง โอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยผมแย่ผมแย่ ไปเรื่อยเรื่อย เราลืมตัวตัดโล่ลืมไปว่ามีโล่อยู่ เอามาเอามาเอามา ไม่ยังไม่ได้เอ็นเดนมาด้วย <coughs> อ่างแม่งเลย มันคือตัวล่อสตันนะทุกคนมัน ล่อสตันได้นะสำหรับไอ้พวกลุงราเมงเนี่ย นี่เชื่อผม เอาเก็บแม่งไปเลยตรงนู้นเอาเก็บมันไปเถอะไป เออ คิดไว้ซะว่าได้เงินด้วยยังดี ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ชิวๆ เห็นไหม ร้านลุงราเมงผม เดี๋ยวผม last wave ละ เดี๋ยวเราวางโคคุชิโบเพิ่มนะทุกคน แต่ก็ ส่วนใหญ่จะ ยากที่ตัวโล่นะทุกคน เดี๋ยวพอโล่มันแตกก็ชิวๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปอีโวตัวละครกันเลยดีกว่านะครับแล้วก็ไปรีวิวด้วยนะ โอเคครับก็ มา เริ่มที่ทรังก่อนครับทุกคน กดเลยนะ ก็สตาร์ทก็ S S S นะครับ 3S เลยนะ รอเรียบร้อยครับทุกคนตัวละครอีโวแล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น ตัวละครนะครับคูโรโร่นั่นเองนะทุกคนกดได้เลยนะตัวนี้ก็อีโวไม่ยากไม่ของอีโวไม่ยาก ไม่ยากมากเรียบร้อยครับผม น่าจะเป็นอันบาร์ตัวที่4ที่ผมกด Ascension นะทุกคนเดี๋ยวตัวต่อไปน่าจะเป็น Freezer นะทุกคน เพราะว่าได้มาเร็วนะ เร็วจริงๆด้วย ลงไม่ลงประมาณเหมือนผมลงประมาณ 7-8 ตาก็ได้นะตัวเนี้ย โคตรดี หมดไม่เยอะนะตัวเนี้ยสุ่มนิสัยสุ่ม stat หมดไม่เยอะเลยนะ stat นั้นไม่ถึง10เลยแต่นิสัยน่าจะประมาณ20กว่าๆเนี่ยก็นี้ละ โอเค น่าจะพร้อมละ เดี๋ยวตอนนี้ไปลง trial 3x3 นะก็จะได้ทำตัวนี้ต่อนะทุกคน ของก็ประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งหาไม่ยากนะทุกคน ต้องรอดูก่อนว่าเราจะลงอันนี้ไหวไหมนะเนี่ยฟิเซอร์มาร์กเนี่ย ไปรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคครับผมท่านผู้ชมก็ในตอนนี้นะครับเราก็จะมารีวิวทรังค์กันนะครับผม ไอตัวนี้นะจะเป็นตัวนี้ โอเคก็เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับทุกคน ก็เป็นการแบบดูท่า ประมาณนี้ทุกคนมันติดบัตรลัดมันก็เลยเป็นสีแดงๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะ ไม่รู้สิบัตรลัดเกมนี้มันดูเออๆไงไม่รู้อะ เนี่ยดูดิ ดูท่าต่อไปทุกคนเป็นอะไรบาสแคนนอนต่างๆอ่านไม่ทันนะแต่ว่าตีไวขึ้น โอ้โห ผมทำ skill tree มาแล้วนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะผมเตรียมมันมาดีมาก จะไปลง trial 3x3 แบบสดๆอะจะเอาเน้นเอาง่ายๆเน้นๆเลย โอเคต่อไปจะเป็นท่าใหม่ครับผม Future Changer เหรอ แล้วก็จะ transform ร่างมันนะ โอเคตัวละครหนึ่งอัพอยู่ที่ 49,500 นะครับผม ดูท่า ตามนี้ครับทุกคน แล้วก็ passive นะครับผม critical นั่นเองทุกๆการตีทุกๆการโจมตีครั้งที่4เนี่ยจะคูณ4 damage เข้าไปนะทุกคนก็ สมมุตินะนี่มันตีอยู่ 13,000 ใช่ไหม ครั้งที่4ของ 13,000 ก็คือ 52,000 นะครับทุกคนก็คูณ4เข้าไปนะ แต่ว่ามันน่าจะตีแต่ว่ามันเหมือนตี จะตีหลายฮิตนะทุกคน เพราะมันเหมือนการโดดเข้าขึ้นไปแล้วก็ชาร์จพลังลงมานะทุกคน เห็นไหม1186นะ ตีครับผม เห็นไหม กระโดดครั้งที่4ของมันก็จะคูณ4เข้าไปนะทุกคนแล้วมันก็ตีหลายฮิตด้วยนะทุกคนเท่ากับว่ามันจะโดนแบบนั่นแหละ 4,000 แต่ว่าหลายฮิตเลยนะ นี่ประมาณ10ฮิตนะทุกคนเพราะว่า เอ๊ะ หรือผมว่ามันมากกว่า10ฮิตเลยซ้ำมัน ไม่รู้ว่ากี่ฮิตนะทุกคนแต่ว่าน่าจะโอเคอยู่ซึ่ง skill tree นิสัยผมแนะนำว่าเป็น Corrupted กับ Corrupted น่าจะโอเคกว่านะ แต่บาลัสก็เล่นได้เยสก็เล่นได้ All Star นี่อาจจะยังไม่เหมาะนะอาจจะยังนะ นะครับทุกคน โอเคก็ประมาณนี้สำหรับทรังนะครับทุกคนต่อไปจะเป็นตัวละคร คุโรโร่ทุกคนหรือว่าอันบาว จากตู้ X นะทุกคน เดี๋ยวดูท่าแรกกันก่อนทุกคน ซึ่ง มี Passive ก็คือ Poison นะผม จะสร้าง damage 30% นะผม 6 tick นะผม tick ละ 5% ซึ่งสามารถ stack ได้แล้วก็การติดพิษจะทำให้ enemy หรือว่าศัตรูเนี่ย ไอ้พวกที่เป็น regen หรืออะไรพวกนี้มันก็จะทำให้ฮิวช้าลง 50% นะทุกคนซึ่งดีมากๆนะเพราะว่าไอ้ regen เนี่ยมันโคตรจะปวดหัวเลยนะ โอเคแต่ว่า ขั้นแรกก็จะตีฮิตเดียวแต่ว่ามันค่อยๆค่อยไปฝันนะ ก็ตีข้างไว้แต่ว่า damage น้อยนะโอเครับต่อเลยแล้วกัน ต่อไปครับผมก็จะ เดี๋ยวผมอัพไปก่อน โอเค ดูท่าทุกคน มีพุ่งเข้าไปฟันนะทุกคน นี่โคตรเท่นะทุกคน ต่อไปจะเป็นท่า นี่ทุกคน เดี๋ยว เอาก่อนค่าท่านั้นก่อน โอเค ดูทุกคนเป็นการเหมือนแบบ เนี่ยพุ่งไปนะทุกคนยังโหด อุ้ยเวอร์นะ damage เยอะมากทุกคน ระยะก็ดีแต่ว่าตีช้านิดนึง ต่อไปทุกคนนี่คือ skill กดนะ Fish Domain จะทำการ spawn domain Spider Boss นะผมเหมือนเป็นการอาณาเขตประมาณนั้นนะ30 วิซึ่ง enemy ที่อยู่ข้างในมันจะเวลามันโดเมนเสร็จมันจะระเบิด dealing 50% นะทุกคนแล้วก็ จะทำ อะไรเนี่ย damage the boss take the number of second each เหมือนบอสว่าจะทำ damage เอา ก่อนอยู่ damage ของมันจะยังไงวะ Second each enemy one inside spider boss also gain poison for the duration of the domain เหมือนว่ายิ่งจำนวนในวงเยอะอาจจะยิ่งทำ damage เยอะหรือเปล่านะ เอาไปลองกดดูทุกคน ผมไม่สนนะว่ามันจะมีกี่ตัว กดละ ก็คือตัวที่มันวิ่งเข้ามาในวงก็คือมันก็จะ แบบ อ๋อยิ่งอยู่นานมันก็จะยิ่งแบบยิ่ง stack อ๋อประมาณว่าถ้ายิ่งอยู่นานขึ้นก็จะยิ่งไอ้นี่ขึ้นนะทุกคน ยิ่งโดน mark หัวขึ้นเรื่อยๆซึ่งมัน cooldown เท่าไหร่60 วิป่ะแล้วก็130 วิ เห็นไหมแล้วก็มันก็จะระเบิดออกมาซึ่งตัวละครวางได้ทั้งหมด4ตัวทางวางได้4ตัวเหมือนกันนะทุกคน ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นไม่ยากแต่ว่าอาจจะเหมาะนะเหมาะกับการเล่นในวงใหญ่ๆก็ ถ้าเน้นจริงอาจจะเล่นเป็นระยะหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่ามันตีหลายฮิตไงอาจจะเป็น damage ก็ได้ หรืออาจจะเป็น speed ก็ได้ แล้วแต่ ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ววันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย